กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง ฮ้อนๆ น้อยๆ เนาะ ป้อแม่พี่น้อง ไอ้พวงไข่ใต้น้ำเน้อ ป้อแม่พี่น้องเนาะ พวงไข่ใต้น้ำ วันนี้จะแซมเปิล ขอแซมเปิลเป๋นตับเลยวันนี้นะ กำแรกเป๋นตับ ตับ คนตี้บ่สบายมันก็กิ๋นตับนักๆ หน้อยเน้อ ป้อแม่พี่น้อง เพราะว่าตับมีธาตุเหล็กสูงเนาะ ธาตุเหล็กก็จะจ้วยหื้อสร้างภูมิต้านทาน บ่หื้อบ่สบายมันเนี่ย กิ๋น ต้องกิ๋นเนาะ ป้อแม่พี่น้อง เพิ่มธาตุเหล็ก เข้มข้น ป้อแม่พี่น้อง ละอ่อนน้อยกิ๋นดี ป้อแม่พี่น้อง บรรยากาศป่า มีแต่เสียงนกเสียงกา มีแต่นกป่าและความเงียบ ป้อแม่พี่น้องเอ้ยนะ ป๋า นกเอี้ยงป่า ป้อแม่ปี้น้อง เวลานอนนี่จะนอนกั๋นเป๋นฝูง เหมือนจะบ่มีฮัง ป้อแม่ปี้น้อง นกเอี้ยงนี่นะ จะทำฮังอยู่ก็เฉพาะต๋อนตี้วางไข่มีลูกเนาะ เวลานอนกั๋นเป๋นฝูงเนี่ย มอมแมมบ่ากองป้าต้อมก่อนตี้จะลงมาหาต้อมเนี่ย จะขึ้นไปลาดตระเวนบนเขา ฉลาด ไปก่อน เสียงนกป่าแปลกๆ นักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ฮ้องแก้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  เหมือนนกนี่ ป้อแม่ปี้น้อง เหมือนนกเงือกอะ นกตี้มันมีหงอนตรงหัวเนี่ย นกป่าของแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง ฮ้องแก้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  สดๆ บรรยากาศป่าของแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง เสียงบรรยากาศสดๆ จากป่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วิวดอย วิวภูเขา วิว โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง ภูเขาซ้อนเป๋นไง เป๋นจั้นๆๆๆ ขึ้นไป ตะลู่ก็เป๋นอ่างเก็บน้ำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สุขก๋ายสบายใจ๋ เงียบๆ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้วุ่นวายกับใผ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนหื้อใผ เฮาก็สร้างประโยชน์ สร้างผลดี คุณงามความดีหื้อสังคมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็สุขก๋ายสุขใจ๋แล้ว ป้อแม่ปี้น้อง บ้านติดปงติดป่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง กับบรรยากาศยามแลง แลงแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง แลงตวยแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตวย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วก็ต้อมก็จะเป๋นผ่อรอบๆ แล้ว ต้อมก็เป๋นหนึ่งเดียวในอ่างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้นะ วันนี้บ่มีใผมา ฝนมันตกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็บ่ค่อยมากั๋นละ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าฝนมันตกมันเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม